ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Luz Gamer ซี เอช ด้วยนะครับผมนะฮะ ไปดูคลิปกันเลย เอาในครับผมนะฮะ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมใน SeeKerTV อีกแล้วนะฮะ โอเคนะวันนี้ผมจะมาสอน สร้างเครื่องแจกอาหารนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะก็เห็นแบบมันแจกได้ยังไงนะฮะ เรามาดูวิธีการแจกกันเลยนะ เครื่องแจกอาหารนะครับผมนะให้เพียงให้เรากดปุ่มนะฮะ น่าอาหารมันก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับผมนะซึ่ง มัน เป็นอะไรที่วิเศษมากเลยนะครับผมนะ ก็มาดูวงจรกันนะ มันต่อมาจากด้านล่างนั่นเองนะครับผมนะเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับผมนะอันดับแรกนะฮะให้เราเตรียมบล็อกอะไรก็ได้มานะครับผมแล้วก็ sticky ไม่ใช่ดิ แล้วก็ อะไรวะ dispenser นะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นนะ redstone torch นะฮะแล้วก็ redstone comparator นะครับผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวไอ้ sticky piston นี่ไม่เกี่ยวนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะเราเอาอาหารนะครับผมที่เราจะเอาให้มันแจกนั่นเองนะครับผมนะแล้วต่อไปนะครับผมไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะฮะต่อไปคือ button นั่นเองนะ button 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 กูหา button แป๊บ ปุ่ม button นั่นเองนะครับผมนะอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็น redstone นะครับผมนะอันดับต่อไปนะก็เป็นพรมนั่นเองนะฮะโอเคซึ่ง นะอันดับแรก ขุดบล็อกนะครับผมนะขุดบล็อกเสร็จแล้วก็ให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะเสร็จแล้วก็ขุด ลงไปสามบล็อกนะแล้วก็ขุดข้างล่างนี้หนึ่งบล็อกแล้วก็เอา redstone torch นะวางไว้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมนะให้เราขุด หลุมตามผมเลยนะขุดตามผมไปเลยนะครับผมนะ ขุดตามเลยขุดตามไปเลย โอเค ยากจริงเว้ย โอเคนะครับผมนะก็ขุดก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนะหลังจากนั้นนะฮะให้เราขุดหลุม ตรงนี้อีกนะฮะ โอเคนะขุดตรงนี้นะให้เป็นขั้นบันไดอย่างนี้เลยนะครับผมนะหลังจากนั้นนะฮะให้เราต่อ redstone มาเลย ต่อมาเสร็จแล้วก็เอา redstone comparator นะครับผมนะมาวางไว้อย่างนี้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับผมนะก็ขุด ตรงนี้ด้วยนะฮะขุดตรงนี้แล้วก็ต่อ ต่อมาเลย แล้วอย่าลืมนะฮะเราต้องติ๊กไอ้นี่ก่อนนะให้มันเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ลากมาเลย ลากมาให้มันประจบกับ redstone ตรงนี้นะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมนะให้เรา ปิดอย่างนี้เลยนะปิดไว้เลย โอเค โอเคนะ ปิดเสร็จเรียบร้อยให้เราเช็คดูด้วยนะฮะว่า บล็อกมันปิดกั้นสาย redstone หรือเปล่านะครับผมนะหลังจากนั้นนะฮะให้เราคุมอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ทำเป็นทางเข้าตรงนี้แหละครับผมนะ เสร็จแล้วก็ปิดข้างหลังนี้ไว้หนึ่งบล็อกนะเพื่อกันอาหารเด้งออกมาข้างหลังนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะให้เรา เว้นหนึ่งบล็อกแล้วก็วางอย่างนี้หนึ่งบล็อกนะครับผมนะแล้วก็ต่อขึ้นมา แล้วก็อุ้ยวางผิด อย่างนี้นะต่อให้เป็นสองชั้นเลยนะว่าจะทำเป็นยังไงก็ได้นะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมจะมาทำแบบรวบๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะหลังจากนั้นนะฮะก็ลาก redstone มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับผมนะก็ โอเค วางปุ่ม button ไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะอันดับต่อไปนะฮะให้เราขุดหลุมตรงนี้ แล้วก็ นะเว้นจากตรงบล็อกนี้หนึ่งช่องนะฮะแล้วก็อย่างนี้ขุดมาเลย ก็อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้นะครับผมนะให้เราเอาเอ้ยลืมเอาหัวนี้มาเว้ยลืมเอา dropper hopper เออ hopper นะครับผมนะให้เรากดย่อนะฮะแล้วก็ให้ต่อมาเลย ต่อมา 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 โอเคนะฮะต่อมาประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ทุบไอ้บล็อกตรงนี้ทิ้งไปซะนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าจะต่อมาอยู่ตรงกลางนี้ก็ได้แหละนะครับผมนะผมเอาอยู่ตรงกลางนี้เลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลานั่นเองนะฮะก็เอาพรมมาปิดไว้ซะนะครับผมนะเพื่อความสวยงามในชีวิตนะครับผมนะโอเค เกี่ยวอะไรวะ สวยงามในชีวิต <laughs> โอเคนะผมบ้านะครับผมอย่าสนใจนะฮะ โอเคแล้วก็ โอเคไหนๆก็ปิดแล้วนะปิดแม่งให้หมดเลยในเช้าผมนะโอเคนะแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราลองเอาอาหารทิ้งตรงที่ dropper ที่เราวางเมื่อกี้นะฮะ โอเคแล้วก็ลองสักแป๊บนะฮะให้มันอาหารให้มันส่งไปตามท่อให้ไปหล่อเลี้ยง dropper ก่อนนะครับผมนะประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งเนาะก็โอเคลองกดดูนะฮะ โอเคนะฮะซึ่ง มันจะ เสี่ยงโอกาสที่จะโดน dropper ดูดลงไปอีกนะครับผมน่าซึ่งแล้วกูได้มาได้ไงวะ <laughs> โอเคนะฮะเราลองกดดูอีกรอบนะครับผมนะ เงียบ โอเคนะเด้งมาแล้วเด้งมาแล้วในเช้าผมนะ โอ้แต่ผมแนะนำนะฮะ อย่าไว้เลยตรงนี้ โอเค ทุบออกทุบออก อุ้ยวางผิดวางผิด โทษทีโทษที นะฮะโอเค แล้วก็ลองกดอาหารดูนะให้มันเด้งไกลยังว่าสัตว์ นี่ในเช้าผมนะก็จะเด้งมาประมาณสัก สามสี่ อันนะสมมติว่าเราจะเราสามารถปรับได้นะฮะว่าให้มัน เอาแบบกดครั้งหนึ่งจะเอากี่อันนะครับผมนะซึ่งเราก็ไปปรับ เอ่มขุดตรงนี้ โอเคนะ เราก็ไปปรับไอ้ตรงนี้มันนะฮะ ให้มันเอา อันนี้มานะฮะ เอาอะไรวะ อันเนี้ย อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ redstone repeater นะครับ ปรับไปเลยนะฮะ สมมติว่าผมจะเอาเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ดูเองนะฮะ โอเค ลองขึ้นไปกดดูนะฮะ ปรับสองครั้งจะได้สองครั้งนะครับผม จะได้สองอันนั่นเองนะ สมมุติว่าเราเอามาเลยนะครับผม สมมติว่าเรากินอิ่มแล้วนะฮะผมเราไม่ต้องการอีกแล้วนะครับผม เราก็แค่ ทิ้งลงไปใน dropper ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนยังไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะฮะบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe ตรงกลางนี่เลยนะครับผมที่เป็นรูปโลโก้ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของผมนะสามารถดูได้เลยนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ไปดูกันเลย